กล้องพร้อมหรือยังครับ สวัสดีครับ ผมสายันท่องสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหนองแก ตำบล แจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หรือว่าหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ sound check อาจารย์นักดนตรี DD มิวสิคออนทัวร์อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะขั้นแรก เสียบสายแจ็คโดยเลยครับ โดย มือ mix อีสานลำเพลินนะครับ อ่า ไซดาเวนตา วันนี้อาจารย์มือนักดนตรีของเราก็มาถึงเริ่มเสียบสายอะไรเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ขออนุญาตอาจารย์ดนตรี DD มิวสิคออนทัวร์นะครับ สักครู่นะครับการ sound check ถ้าอยู่ทางบ้านนะครับ คอมเมนต์ก็มาได้นะครับ ทักทายกันมาเราตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ คนนี้ตอนนี้ดู สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คนแล้วอ่ะต่อไปเราเริ่มต้น sound check ที่กลองกันก่อนนะครับอ่ะง่ายๆหนักๆเบาๆอ่ะตอนแรกเราลอง overhead ก่อนนะผมจะเปิดไมค์ overhead นะครับ overhead ไมค์ overhead คือคือจับ sound ทุกกลองทุกอย่างนะครับอ่ะอาจารย์มือกลอง ฮะ เอาไปน้ำหนักเอาคีย์บอร์ดก่อนก็ได้เอา ใครพร้อม เอาก่อนนะครับวันนี้คีย์บอร์ดนะครับ สักไล่อาจารย์ สองตัวสองหลายเนาะ อ่ะเราดูเกณฑ์ก่อนนะครับขั้นแรกเล่นมาแล้ว อ่าตอนนี้ พี เอ โอเคครับมอนิเตอร์ที่ตัวอักเป็นอักหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับอาจารย์ ที่กลองยังไม่รู้ ที่กีตาร์ครับอาจารย์ โอเคครับอ้าว คีย์บอร์ดสองครับเอาคีย์บอร์ดก่อนครับวันนี้เพราะว่าอาจารย์มือกลองไปแต่งตัวก่อนนะครับกลัวไม่หล่อนะเข้ากล้อง <laughs> ยันรอบสูมือมีสวัสดีครับทองทองนะครับสวัสดีครับฝาอุเมืองอุบลนะครับอ่ะคีย์บอร์ดสองนะครับ คีย์บอร์ด บนเวที พี เอ ของเราก็ พอดีแล้วที่ตัวครับ ที่กีตาร์ครับอาจารย์ ที่กีตาร์โอเคที่กลองอย่างอ่ะต่อไปกีตาร์ก่อนก็ได้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ sound check ครับตอนนี้อาจารย์นักดนตรี DD มิวสิคออนทัวร์จากอำเภอ ใสเมืองเมืองสีเมืองใหม่ครับผม โอ้ยไม่คิดรังดีถือว่า ป๋าอุแช่ได้ป๋าอุเด้อครับกีตาร์ครับอาจารย์ เราดู gain ก่อนครับ อาจารย์นักดนตรีเล่นมาเราก็เปิด gain ดู gain คุณพอประมาณแล้วอ๋อ เราก็ดูที่มอนิเตอร์ครับอาจารย์ โอเคไหมครับที่ตัวครับเป็น aux สองนะครับ เอาขึ้นนิดนึง พอแล้ว ที่กลองยังไม่มาที่กีตาร์คีย์บอร์ดครับ โอเคครับเอาครับเบสครับอาจารย์ ทุกอย่างนะครับเมื่อ mix มาหัดใหม่ต้องดู gain ก่อนนะครับ บางคนไฟแดงยังคือยังเปื่อมาแล้วพุ่งขาดทิ่มหมดเลย นี่ เบสนะครับเราจะตัดที่ความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เอามอนิเตอร์ที่ตัวครับ ที่ตัวขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับที่กลอง ยังไม่มาคีย์บอร์ดครับเอาลงครับ เอาลงอีกครับ เอาลงอีกครับที่ aux หนึ่งเอาลงอีกครับลงลงลง โอเคครับ ท่านที่ชมอยู่ตรงบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เราจะมีสาระนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลายวันหลายคืนไม่มีสาระอะไรก็วันนี้เอาสาระซะหน่อย กีตาร์นะครับแล้วก็ตัด low cut ผมจะ low cut เป็นมาตรฐานไปที่ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ low cut ก็ได้ครับแต่ว่าผมเคย low cut ก็เลย low cut นะครับเอาต่อไปแซกโซโฟนครับ แซกโซโฟนเราจะปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับเอา แซกโซโฟน เอาดิบๆซะก่อนครับ แซกโซโฟนเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว เอามอนิเตอร์ที่ตัวครับเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อนเนาะเพราะว่ามันอาจารย์ แซกโซโฟนที่ตัวโอเคไหมครับ หอนบ่ ที่กีตาร์ครับอาจารย์ เอาลงนะครับ ที่คีย์บอร์ดโอเคไหมครับโอเคครับที่กลองยังไม่มีรู้ อาจารย์เมื่อกลองมาหรอวะครับ แซกเป็นยังไงบ้างครับเอฟเฟกต์พอดีไหมครับทางบ้านสวัสดีครับสิริชัยครับสวัสดีครับอาจารย์นัตตี้ครับโอ้ย สวัสดีสำนักงานลีดินนะครับ ธุรกิจบันเทิง เริ่ม หน่วยมินิสิบสี่แล้วบ่อาจารย์นัตตี้ สวัสดีครับสิริชัยครับคงประจักษ์นะครับอาจารย์มือกลองกำลังเดินทางมาจากห้องน้ำนะครับหลังจากที่ปล่อยน้ำไปหนึ่งยกนะครับ เอากดแชร์กันรอกันครับ ก่อนที่มือทองจะมาถึงนะครับ overhead ผมบอกหลายครั้งครับ อาจารย์ตักนะครับ สองข้างให้เท่ากันนะครับ ผมมองไปมือกล้องดูที่ครับ บอกหลายครั้งแล้วเพราะว่าระดับนะครับต้องวัดหาเสน่ห์ เอ่อทำกันบอให้ยับเข้ามาอีกขางพุ่น ขันจะลงขันจะลงเอาขางอีกลงมาอีกแต่ว่าขางนี้ยับเข้ามาอีก ยับเข้ามาไก่เข้ามาอีก ขางทั้งขางทั้งอัน บักพังๆเกินอย่าง อันนั้นบักใช่นาน่ะเอาเข้ามาอีกขาไม่นั่น ระยะมันห่างเสน่ห์พูด ตามหลักการมันต้องเอา ตลับเม็ดมาวัดเลยครับดูเอาอย่างมาวัดก็ได้ให้มันห่างจากเสน่ห์ซ้ำกัน แล้วก็กดกับเฟดนะครับ แล้วก็กด ปล่อยนั่นปล่อยนี่ไปเรื่อยๆ อีกไม่นานก็มั่วครับ <laughs> โอ้ยกูซาฟังอย่างมีเหตุผล <laughs> รับสูงสูงอ่าความสูงซ้ำกันนะครับ รู้สึกว่ามันบ่สูงซ้ำกันเลย อ่ะ อาจารย์มือกลองมานะครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์มือกลองครับจะได้ไปแค่นี้นะบอกครับปล่อยน้ำออก <laughs> โอ้ยไข่นี่ตัวนั้นเนาะเบาเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย สวัสดีครับพงพัฒน์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีน็อตตี้กะล่อนนะครับสวัสดีครับช่างท็อป ซาวแสบนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ sound check วันนี้โดยอาจารย์นักดนตรี DD มิวสิคออนทัวร์นะครับ อ้าว overhead ซ้ายขวาครับอาจารย์ ก่อนอื่นเราทดสอบ overhead ก่อนนะครับ เรามาทำเรามาฟัง sound ของไมค์ overhead ผมต้องต้องตีกลองมั้งอาจารย์ ต้องตีทำท่องหนึ่งสองสามเหมือนเขาไม่ overhead แบบไหนท่อนไหน นี่ครับคือไมค์ overhead ผมผมจะ อ่าทุกข้างเนาะเอาต่อไปกระเดื่องครับ กระเดื่อง กระเดื่องนะครับแล้วก็เอาไว้กลางบอไม่เลย คือข่อย กระเดื่องนะครับเราจะปรับที่ความถี่ประมาณ เอาคอร์ดยังวันนี้วะ สายแล่นหลุดว่าปะตัก ฮะ กระเดื่องนะครับเราจะกดความถี่ประมาณ ตัวนี้ low low cut ต้อง low cut ครับทำไมถึงไม่ low cut บางครั้งผมก็ไปดู YouTube เขาบอกว่าไม่ต้อง low cut เวลาไม่ low cut มันก็ต้องทุ้มๆนะครับ อ๋อมันคือภูเขาอะไร ตัก อ้าวทางบ้านกระเดื่องโอเคไหมครับทางบ้านเอา ที่ตัวครับอาจารย์ครับ เอาขึ้นดีครับ โอเคครับ เอาตัวไป snare ครับอาจารย์ครับ snare นะครับเราต้องปู อาร์ ที เอ เดี๋ยวลองผมจะปล่อย อี คิว ลงครับอ่าตอนนี้ตอนไม่ได้ใส่ อี คิว ครับ เป็นโทนที่มาจากดิบๆมาจากกองเลยครับก็โอเคครับแต่ว่าเราก็แต่งนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่ทำซะเลยก็ ดูทำ อี คิว ผมใส่ไปแล้ว อ่ะมอนิเตอร์ที่ตัวครับอาจารย์ ไม่เอาครับ ที่กีตาร์ครับเอามอนิเตอร์ไหมครับ snare ไม่เอาครับคีย์บอร์ดก็ไม่เอาโอโอเคครับ hi-hat ครับอาจารย์ครับ hi-hat นะครับเราจะ boost ที่ความถี่ประมาณ สิบสอง เค ครับไซส์จากบาทนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็มักหยาบๆเดี๋ยวจะทำหยาบๆให้ดู ฟังครับ นี่แบบนี้ก็ได้ ผมมักหยาบนี่ แล้วก็เกรดคอมกับบริใส่นะครับผมให้ผมเป็น <laughs> อ้าวทำหนึ่งครับอาจารย์ ทำหนึ่งนะครับเรา นี่นะครับเราจะกด อี คิว ครับ นะครับตัวนี้คือหน้ากองสดนะครับ เอาใส่คิวมันเดียวเนาะ อี คิว เรากดตรงที่ความถี่ประมาณหกร้อยนะครับ อ่าที่ตัวเอาเฮฟเอาไหมครับ ยุกองวัตถุอย่างทั้งรถไปที่บ่เอาเนาะ โอ้ดีเลยครับ อ่าทำสองครับ ทำสองผมจะแพนไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็จะกดประมาณหกร้อยเฮิร์ตซ์เหมือนกันเอาเอานี่ ถ้าเอา อี คิว ออกจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใส่ อี คิว ก็ประมาณนี้อ่ากดที่หกร้อยเฮิร์ตซ์ อ้าวฟอร์ทำครับเพราะว่าอาจารย์ไม่เอามอนิเตอร์ ก็ปิดมอนิเตอร์ไปเลยครับยิ่งดีครับถ้าอาจารย์นักดนตรีไม่เอามอนิเตอร์ทอมนี้มันก็จะเสียงดีครับเพราะว่ามันจะ บย้อน ตัวนี้ หนึ่งสองสามครับ ทอมทอมหนึ่งอยากเบาเนาะอ่าเร่งเกณฑ์ขึ้นอีกนิดหนึ่งครับสองขีดอ่าหนึ่งสองสามครับอาจารย์ สวัสดีครับ โอ้หางเครื่องมาแล้วเว้ยฟังมิกฟังฟังมิก วันนี้ก็ขอหางเครื่องดีดีแอลดีดีแดนนะครับอาจารย์ดนตรีขึ้นดีๆครับผม อ่ะ sound check เอาเลือกเขา อ่าคาเบลครับอาจารย์ สวัสดีครับสุริยาผ่องแผ้วครับสวัสดีครับอ่าคาเบล ไล่เดียวได้บ่อาจารย์ ไล่เดียวเนาะ ผมจะไม่ทำเอาคิวนะครับเพราะว่า เพราะลายเป็นลายที่ซาวที่มาตรฐานใหม่แล้ว ผมก็จะไม่แพ้นิดหนึ่ง อ่านิดเดียวพอ ไม่หักล้างกับ ให้แหดเอา ที่ตัวครับอาจารย์คาเบลทำว่า เอาขึ้นอีกหนึ่งครับ ที่กีตาร์ครับเอาลงครับ เอาลงครับโอเคครับที่คีย์บอร์ดครับ เอาลงครับ โอเคไหมครับโอเคครับอ่ะ sound check กันเลยนะครับสติถึงบ้านติชมกันได้นะครับ แซกหวานหวานครับช่างทอกโอ้แซกหวานผม ทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ ฮะ โอเคไหมครับทางบ้านครับซาว อาจารย์ต้องอีกบ่ เอาช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงที่ครับ เราจะบันทึก multitrack ไปด้วยก็ได้ครับ ดู หนึ่งชั่วโมง อ่ะ บันทึก multitrack เอาจากเพลงหนึ่งครับบันทึก multitrack เพื่อแก้บางลืม ขออนุญาตอาจารย์กตีครับ เอาซ่ากันเลยครับ สองเพลงก็ได้ <laughs> multitrack จักบาทครับ เพื่อเอาไปแก้นะครับอ่า เช็คเช็ค โอเคไหมครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ครับดีๆกันแดนโอ้โหแมน <laughs> ดีมิวสิคออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีนะครับเด้อครับคลิปหน้าเอาไว้ว่ากันไหม คลิปหน้าจะเฮ็ดดนก็นี้ดอก อาจารย์นักดนตรีกับคนบ่อยวันหิวเขาอ้าวไม่เกี่ยวยังกับมึงอีกอ๋อครับผม <laughs> มันยาวโพดครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับจบไลฟ์สดแค่นี้ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ